สวัสดีค่ะ นางลัคนันชาพิลมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจสตาไสยสุดนะคะ เป็นตัวแทนของชาวจังหวัดหนองคายมาแนะนำของดีของเด็ดขึ้นชื่อข้าวปุ้นฮ้อนนะคะ โดยมีความโดดเด่นเฉพาะตัวและกรรมวิธีการทำที่สดสะอาด มีการบีบของเส้นที่ใหม่ เหนียวนุ่มนะคะ และการทำน้ำโดยการนำสมุนไพรไปคั่วแล้วก็มาตำ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไร เราไปดูกรรมวิธีการทำข้าวปุ้นฮ้อนกันเลยค่ะ โดยวัตถุดิบของเรานะคะ ในการทำน้ำข้าวปุ้นฮ้อนก็จะมีขิง ข่า ตะไคร้ กระเทียม หัวหอมแดง น้ำเปล่า น้ำปลาร้า น้ำปลา เกลือนะคะ เนื้อปลาค่ะ
จ้า ต้มน้ำให้เดือด ถ้าเดือดแล้วเอาปลาลงเลยเนาะ เมื่อเดือดแล้วเราก็เอาน้ำปลาร้าลงค่ะ ต้มไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีจ้ะ จ้ะ
หลังจากที่รอปลาสุกนะคะ เราก็จะมาตำเครื่องน้ำขนมจีนกันค่ะ อย่างแรกก็คือเอากระชาย หัวหอมแล้วก็กระเทียมนะคะ ใส่ลงไปในโครกค่ะ แล้วก็ใส่พริกผงค่ะ หรือว่าพริกป่น แล้วก็โขลกให้ละเอียดค่ะ หลังจากที่ว่าตำเครื่องเสร็จนะคะ เราก็จะเอาเนื้อปลาเลาะเลาะเนื้อปลาออกอะค่ะ แล้วก็เราจะเนื้อปลาลงโครกนะคะ โขลกให้ละเอียดอะค่ะ แล้วก็โขลกเลยค่ะ หลังจากที่น้ำในหม้อเดือดนะคะ จะเป็นน้ำต้มปลาร้าด้วยอะค่ะ ที่ใช้สำหรับต้มปลาแล้วก็จะใส่เครื่องสมุนไพรลงจะมีตะไคร้ ข่าค่ะ พอต้มให้มันเดือดนะคะเราก็จะใส่เนื้อปลาที่เราโขลกกับสมุนไพรอยู่ในครกอะค่ะลง พอลงแล้วนะคะเราก็จะคนแล้วรอให้ ส่วนผสมมันเข้ากันแล้วก็จะปรุงนะคะ โดยปรุงของเราจะใส่เกลือใส่น้ำปลา การบีบเส้นขนมจีนนะคะ ต้องบีบไฟกลางนะคะ น้ำนิ่งนะคะ ใส่ผักลงนะคะ จะเป็นผักกันจองกับผักกะหล่ำปีอะค่ะ เราจะดูว่าเส้นสุกก็คือเส้นมันจะลอยขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ตักเลยค่ะ แล้วหลังจากที่ตักเส้นขึ้นมานะคะ เราก็จะไปล้างกับน้ำค่ะ จะเป็นน้ำสะอาดนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้าวปุ้นฮ้อนสูตรดั้งเดิมของชาวหนองคาย ความพิเศษของเราจะอยู่การที่นำสมุนไพรมาเผาเพื่อให้เกิดความหอมของน้ำ แล้วก็การบีบสดของเส้นขนมจีนเพื่อให้เกิดความนุ่ม และสามารถทานคู่กับลูกชิ้นหมูยอ แคบหมู หรือว่าผักเครื่องเคียงต่างๆได้ค่ะ ถ้าอยากลองชิมข้าวปุ้นฮ้อนบีบสดๆ สามารถมาชิมได้ที่บ้านนาคองโพนงาม ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย เด้อจ้ะเด้อ
เด้อจ้ะเด้อ